โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ หกสิบสอง จังหวัดเชียงราย เดิมชื่อโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์แม่จัน จัดตั้งขึ้นในแผนกกองการศึกษาสงเคราะห์ กองการศึกษาพิเศษ กรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน แปดร้อยสี่สิบสอง คน สถานที่ตั้ง สิบสาม หมู่ สี่ ตำบลแม่จัน อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย มีพื้นที่ทั้งสิ้น สามสิบสอง ไร่ สิบเอ็ด ตารางวา ปัจจุบันบริหารงานโดย นายนวกิจ ปวนรัส ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ หกสิบสอง จังหวัดเชียงราย ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งได้ดำเนินตามโครงการเพื่อขอรับป้ายสนองพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ได้ตระหนักและเห็นคุณค่าของการสอนและอบรมให้นักเรียนมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์พืชพันธุ์ โดยการปลูกฝังให้เห็นความงดงาม ความน่าสนใจ เกิดความปีติที่จะทำการศึกษาและอนุรักษ์พืชพันธุ์ให้ครบทุกองค์ประกอบ ทั้งสารธรรมชาติแห่งชีวิต สรรพสิ่งล้วนพันเกี่ยว และประโยชน์แท้แก่มหาชนทั้งนี้เพื่อเป็นการดำเนินการตามโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีสืบไป วัตถุประสงค์หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนได้ร่วมสนองพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนเข้าใจงาน เข้าใจทรัพยากรรอบกาย และเข้าใจหน้าที่ของตนเอง สอง เพื่อให้นักเรียนเกิดจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรพืช เข้าถึงปัจจัยทางชีวภาพ และกายภาพที่เกี่ยวพันกับพันธุ์พืช สาม เพื่อแสวงหาแนวทางในการอบรมสั่งสอนนักเรียนให้เรียนรู้จริงจากธรรมชาติรอบกายมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากร เกิดมีความรู้ทั้งทางวิทยาการและทางปัญญา สี่ เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับพืชพันธุ์ไม้ต่างๆ ห้า เพื่อให้โรงเรียนเป็นแหล่งรวบรวมตัวอย่างพันธุ์ไม้ ข้อมูลพันธุ์ไม้ และการเก็บรักษา ด้านการดำเนินงาน องค์ประกอบที่ หนึ่ง การจัดทำป้ายชื่อพันธุ์ไม้ หนึ่งจุดหนึ่ง การกำหนดพื้นที่ศึกษาและการสำรวจพันธุ์ไม้ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ หกสิบสอง จังหวัดเชียงราย ได้กำหนดพื้นที่ศึกษาจำนวน เจ็ด พื้นที่ศึกษา ได้กำหนดให้แต่ละชั้นเรียนได้ศึกษาพื้นที่ศึกษาทั้ง เจ็ด พื้นที่ ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก หนึ่งจุดสอง การทำผังพันไม้ โดยเลือกพื้นที่ศึกษาคือพื้นที่ศึกษาที่ สอง บริเวณรอบสนามฟุตบอลหน้าอาคารสำนักงาน และจัดทำผังพันไม้พื้นที่ศึกษาที่ สอง บริเวณรอบสนามฟุตบอลหน้าอาคารสำนักงาน มีพืชจำนวน เจ็ด ชนิด จำนวน เจ็ดสิบเอ็ด ต้น หนึ่งจุดสาม การศึกษาพันไม้ได้จัดทำปฏิทินการศึกษาเอกสาร ก จุดเจ็ด ขีดศูนย์ศูนย์สาม โดยกำหนดให้ห้องเรียนทุกห้องลงพื้นที่ศึกษาในชั่วโมงเรียนสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน และจัดทำเอกสาร ก จุดเจ็ด ขีดศูนย์ศูนย์สาม นักเรียน ห้า คน ต่อ หนึ่ง กลุ่ม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก จุดเจ็ด ขีดศูนย์ศูนย์สาม จำนวน หนึ่งร้อยสิบ เล่ม พันไม้ตามทะเบียนจำนวน สี่สิบสอง ชนิด ตัวอย่างพันไม้ได้แก่ หนึ่ง พันไม้แห้งจำนวน สามสิบหก ชิ้น สอง พันไม้ดองจำนวน สามสิบหก ชิ้น สาม พันไม้เฉพาะส่วนจำนวน สิบแปด ชิ้น องค์ประกอบที่ สอง การรวบรวมพันไม้เข้ามาปลูกในโรงเรียน หนึ่ง โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ หกสิบสอง จังหวัดเชียงราย ได้เข้าร่วมโครงการปลูกต้นไม้ ปลูกใจรักรักสิ่งแวดล้อม ร่วมกับโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัย โรงเรียนพี่โรงเรียนน้อง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอง รับกล้าไม้เนื่องในวันทานหาแม่ฟ้าหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสวนพฤกษศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษามหาราชาเพื่อสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในการปลูกป่าสร้างคนจำนวน หนึ่งร้อย ต้นสำหรับโรงเรียนเพื่อใช้ในการอนุรักษ์ต่อยอดบูรณาการงานสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียน เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาม โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ หกสิบสอง จังหวัดเชียงราย จัดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยผู้บริหารข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์พัฒนาปลูกต้นไม้ในโรงเรียน เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห หกสิบเจ็ด องค์ประกอบที่ สาม การศึกษาข้อมูลด้านต่างๆ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการศึกษาเอกสาร ก จุดเจ็ด ขีดศูนย์ศูนย์สาม ตามชั้นเรียน และศึกษาการเจริญเติบโตของลิ้นจี่ เก็บตัวอย่างลิ้นจี่ทั้งแห้งและดอง องค์ประกอบที่ สี่ การรายงานผลการศึกษา งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนได้มีการบูรณาการการเรียนการสอนของครูผู้สอน โดยครูผู้สอนได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้จำนวน สาม รายการได้แก่ หนึ่ง แผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการ ห้า องค์ประกอบ สอง แผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการพืชศึกษา สาม แผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการ สาม สาระ รวมแผนการจัดการเรียนรู้ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบแปด เล่ม เกียรติบัตรมอบให้ครูผู้สอนที่ได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก องค์ประกอบที่ ห้า การนำไปใช้ประโยชน์ทางการศึกษา มีห้องสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนจำนวนหนึ่งห้องเพื่อใช้ในการศึกษาและเก็บตัวอย่างพันไม้ และการใช้พื้นที่ศึกษาในการศึกษาครบทุกพื้นที่ กิจกรรมการเรียนการสอนบูรณาการงานเศรษฐกิจพอเพียงได้แก่ ฐานที่ หก มหัศจรรย์พันไม้ เป็นการศึกษาแนวทางการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยนำเอางานสวนพฤกษศาสตร์เข้าร่วมศึกษาพันไม้ที่นักเรียนสนใจในชั่วโมงเศรษฐกิจพอเพียงได้แก่ คาบที่ หก และ แปด ของวันอังคารและวันศุกร์ ได้รับการนิเทศติดตาม การขับเคลื่อนงานจากศึกษาธิการจังหวัดเชียงราย และเยี่ยมชมการดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ หกสิบสอง จังหวัดเชียงราย กิจกรรมการอบรมเชิงปฏิบัติการแนวทางการจัดทำแผนบูรณาการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน เมื่อวันที่ สามถึงสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ หกสิบสอง จังหวัดเชียงราย ครั้งที่หนึ่ง เข้าร่วมการอบรมโครงการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน หลักสูตร ห้า องค์ประกอบ รุ่นที่หนึ่ง ณ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่สอง การเข้าร่วมอบรมปฏิบัติการ หลักสูตรการจัดทำแผนการดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนและการถ่ายภาพทางพฤกษศาสตร์ และการจัดทำตัวอย่างพันไม้เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน ถึง หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ชุมนุมสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน นำนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับหนึ่ง เข้าชมนิทรรศการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนและฐานทรัพยากรท้องถิ่น ระดับภูมิภาคครั้งที่ เจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เข้าร่วมโครงการครูกล้าไม้ร่วมกับศูนย์เพาะชำกล้าไม้แม่จัน เพื่อขยายผลการเป็นต้นแบบของการเพาะปลูกป่าในพื้นที่ภาคเหนือเชียงราย จัดนิทรรศการงานสวนพฤกษศาสตร์และการแสดงผลงานที่เกี่ยวข้อง ในการตรวจเยี่ยมของพลเรือเอกพงษ์เทพหนูเทพองคมนตรี เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ หกสิบสอง จังหวัดเชียงราย การพัฒนาโครงงานนวัตกรรมอาหาร โครงการบ่มเพาะเยาวชนในชนบทให้เป็นผู้ประกอบการรุ่นเยาว์ด้านนวัตกรรมอาหาร มูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ชื่อโครงงานการพัฒนาแยมมะเกียงสกัดจากใบเครือหมาน้อยได้รับรางวัลเหรียญทองในงานกิจกรรม Show and Share สองพันยี่สิบสาม การประชาสัมพันธ์งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนได้แก่ หนึ่ง สร้างกลุ่มรายงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน สอง เพจ เฟซบุ๊ก งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน รางวัลของการทำงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนจนได้รับรางวัลสถานศึกษาดีเด่น ด้านการส่งเสริมกิจกรรมงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงราย ในงานวันเกียรติยศหัวใจสีแดงประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สหวิทยาเขตสุดถิ่นไทย เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด